รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บนดินแดนปลายสุดด้ามขวานของแผนที่ประเทศไทยนั้น คือดินแดนที่มีอดีตความเป็นมายาวนาน ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ อารยธรรมของชนชาติมาลายูดั้งเดิม ก่อเกิดขึ้นจากชุมชนตามลุ่มน้ำสำคัญทั้งห้าสาย ที่มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาสันกาลาคีรี สายน้ำที่ทอดตัวผ่านภูมิประเทศที่หลากหลาย ทำให้เกิดท้องถิ่นที่มีความแตกต่างกันทางด้านวัฒนธรรม แม่น้ำปัตตานี คือแม่น้ำสายหลักสายหนึ่ง ที่หล่อเลี้ยงผู้คนในดินแดนปลายด้ามขวาน มานานนับพันปี
ผมว่าถ้าจะพูดถึงลุ่มลุ่มน้ำลุ่มน้ำปัตตานีก็ต้องต้องเข้าใจสภาพทางภูมิศาสตร์นิดนึงนะฮะความจริงแล้วลุ่มน้ำโดยทั่วไปเขาจะแบ่งออกเป็นสาม สามส่วน ส่วนบนก็คือเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำเป็นเป็นแหล่งต้นน้ำนะก็จะอยู่แถวเบตงนะอำเภอเบตงก็เป็นพื้นที่สูง ที่นี่ก็จะมีสายน้ำลำธารเยอะแยะมากนะครับก็จะมาไหลรวมกันเป็นเป็นแม่น้ำปัตตานีแล้วก็ไหลลงมาทางตอนล่างมันก็จะกลายเป็นพื้นที่รวมในพื้นที่รับน้ำซึ่งเป็นที่ลุ่มต่ำคล้ายๆท้องกระทะก็จะเป็นเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพอหลังจากนั้นมันก็จะไหลลงมาทางตอนล่างน้ำก็จะเริ่มแตกแขนงออกไปในหน้าฝนเนี่ยมันก็จะล้นขึ้นไปมันก็จะกลายเป็นพื้นที่ระบายน้ำที่จังหวัดปัตตานีนะครับมันก็จะแตกเป็นคลองเป็นสาขาเนี่ยเป็นจำนวนมากแล้วก็ไหลลงสู่อ่าวปัตตานีแล้วก็อ่าวไทยตอนล่างครับ
แม่น้ำปัตตานีในอดีตเคยเป็นแม่น้ำสายกว้าง ลึกและน้ำไหลเชี่ยวกราก เคยเป็นเส้นเลือดของชนชาติมาลายูมานับพันปี ตั้งแต่สมัยลังกาสุกะ แต่ทุกวันนี้ได้เปลี่ยนจากสภาพเดิมไปมาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คณะบุคคลกลุ่มหนึ่ง เฝ้ามองถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำปัตตานี อย่างไม่อาจทนนิ่งเฉย คือกลุ่มนักศึกษาปริญญาโท ของคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม ของสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า ศูนย์จังหวัดยะลา คณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม ของสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า เริ่มจากการเป็นสาขาพัฒนาสังคม เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วได้ทำการสอนขยายวงกว้างขึ้น ออกไปยังจังหวัดอุบลราชธานี เชียงราย และยะลา เพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพในการพัฒนาชุมชนต่างๆ ทั่วทั้งประเทศ โดยที่จังหวัดยะลา เปิดสอนสาขาวิชาการบริหารการพัฒนาสังคม มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ทางศูนย์ยะลานะฮะผมเองก็ปรึกษากับลูกศิษย์นะฮะหลายฝ่ายว่าน่าจะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งนะฮะเพื่อใช้เป็น พื้นที่ในการศึกษาวิจัย เผอิญคุณอนุรักษ์ ที่เขาเป็นผู้อำนวยการโครงการปัตตานีเขาก็เป็นลูกศิษย์ทางนิด้าด้วยท่านก็พยายามปรึกษากับผมเพราะว่าไอ้ลุ่มน้ำปัตตานีเนี่ยมันต้นน้ำอยู่ตั้งแต่ยะลาตั้งแต่ เบตง แล้วก็มาที่กรงปีนังอำเภอเมืองยะลาแล้วก็ออกไปทางปัตตานี แม่น้ำสายนี้มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์มากเลยเพราะว่าคนที่จะได้ประโยชน์จาก แม่น้ำดังกล่าวโดยเฉพาะในภาคประชาชนที่ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรนะก็คือว่าส่วนใหญ่เป็นไทยมุสลิมเป็นหลักเลย เราก็เริ่มศึกษาในเชิงของให้นักศึกษานะฮะทำการสำรวจวิจัยอะไรต่ออะไรมีเยอะแยะหมดเลย แล้วก็มันไม่ครบนะฮะกระบวนการของการพัฒนาที่เป็นแหล่งน้ำมีเขื่อนแต่ว่ามันไม่ครบถ้วน
โครงการรักแม่น้ำปัตตานี ก่อรูปร่างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อรณรงค์ให้ความรู้และสร้างความตระหนักให้กับผู้คนในท้องถิ่น ถึงความสำคัญของการรักษาแม่น้ำปัตตานี ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
ข่าวน้ำเสียในประเทศไทยเราน้ำพองก็ตามแม่น้ำท่าจีนก็ตามคลองแสนแสบก็ตามซึ่งน้ำดำน้ำเสียน้ำเหม็นน้ำเน่าสมัยนั้นไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับ เราก็มองว่าความจริงแล้วเรื่องของเรื่องของเมืองไทยเราเนี่ยก็คือการขาดความรู้ความเข้าใจมันเปลี่ยนแปลงจากอดีตก็คือเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนใช้แม่น้ำเป็นประโยชน์พายเรือไปเดินทางไปไหนก็ไปเรือไปนะครับแต่ว่าพอมาถึงปัจจุบันเนี่ย เด็กที่เกิดมาใหม่ๆนี่ ไม่รู้จักแม่น้ำหลังบ้าน ไม่รู้จักลำคลองหลังบ้านแล้วในหนังสือตำราเรียนก็ตาม บอกแต่เพียงว่าปิงวังยมน่านคือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วปัญหาขยะ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญไม่มีการเรียนรู้นะครับไม่มีการเรียนรู้ว่านี่คือปัญหาสาเหตุของการเกิดน้ำเสียนะครับพอเรามาเรียนที่นิด้า ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า เราก็เริ่มเริ่มที่จะคิดร่วมกันว่า ทำยังไงที่จะทำให้เกิด คนรักแม่น้ำรณรงค์รักแม่น้ำนะครับ
แม่น้ำปัตตานีมีต้นน้ำมาจากเทือกเขาสันกาลาคีรี ผ่านเขตป่าเขาดงดิบฮาลาบาลา บริเวณชายแดนไทยมาเลเซีย ผ่านอำเภอเบตง อำเภอทานโต อำเภอบันนังสตา อำเภอกรงปีนัง และอำเภอเมืองยะลา จากนั้นจึงไหลเข้าสู่อำเภอยะรัง อำเภอหนองจิก และอำเภอเมืองปัตตานี จนออกไปทางปากแม่น้ำ ลงสู่ทะเลที่อ่าวปัตตานี เป็นระยะทาง สองร้อยสิบสี่ กิโลเมตร โดยธรรมชาติ สายน้ำปัตตานีไหลเชี่ยว เพราะผ่านบริเวณเทือกเขาสูงมาตลอด จนสุดเขตจังหวัดยะลา และเข้าเขตที่ราบลุ่มในจังหวัดปัตตานี บริเวณต้นน้ำปัตตานีนั้น เชื่อกันว่ามีการตั้งถิ่นฐานของชาวพื้นเมืองดั้งเดิม มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ในบริเวณหุบเขาและถ้ำ ทั้งที่เบตง ทานโต บันนังสตา พวกเขาใช้แม่น้ำปัตตานีสัญจรสู่บริเวณทุ่งกาโล ท่าสาบ ภูเขาวัดถ้ำ ภูเขากำปั่น บ้านเนียง ในเขตอำเภอเมืองยะลาในปัจจุบัน โดยจะเห็นได้จากหลักฐานโบราณคดี ที่พบได้ในบริเวณนี้จนถึงปัจจุบัน ชุมชนขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้ต้นน้ำปัตตานีมากที่สุด คืออำเภอเบตง จังหวัดยะลา ผู้คนในท้องถิ่นก็ยังคงได้ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำปัตตานีมาจนถึงทุกวันนี้
เราเริ่มจากข้างบนด้วยการไปรณรงค์ นะครับบนบนอำเภอเบตงบอกอย่าปล่อยน้ำ สกปรกลงมาเราไปถ่ายภาพมุมสูงให้ให้ให้เขาเห็นว่าน้ำที่มาจากอำเภอเนี่ย สีเป็นสีกาแฟเหลืองๆเข้มๆดำๆน้ำตาลแต่ขณะเดียวกันน้ำที่มาจากต้นน้ำปัตตานีจาก ทางด้านป่าบาลาฮาลาเนี่ยใส มาอย่างดีที่ที่พูดก็คือน้ำสองสายเนี่ยมันมาลงรวมกันที่บางลางที่ ลงมาที่ต้นน้ำที่อ่างเก็บน้ำบางลางเรื่องน้ำเนี่ยถ้าไม่รักไม่เห็นคลองสวยน้ำใสเนี่ย ประเทศเราอนาคตก็คือเสียกันไปหมดการทำให้เกิดน้ำเสียแล้วเราจะกลับมาฟื้นฟูให้เหมือนเดิมนั้นนะครับใช้งบประมาณแล้วก็ใช้เวลามากมายเลย
จากต้นน้ำที่อำเภอเบตง เมื่อสายน้ำปัตตานีทอดตัวถึงอำเภอบันนังสตา เขื่อนบางลางได้รับการสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อกั้นแม่น้ำปัตตานีที่บริเวณบ้านบางลาง
เนื่องจากว่าผมอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ทำงาน เกี่ยวโยงกับเรื่องอ่าวปัตตานีทำเรื่องของเครือข่าย ชาวบ้าน ประมงพื้นบ้านนะรอบอ่าวปัตตานีผมติดตามเรื่องของนกน้ำเป็นนกอพยพที่มาจากทางซีกโลกเหนือทางทางไซบีเรียอะไรพวกนี้ ซึ่งเขาจะมาใช้พื้นที่ปัตตานีเนี่ยโดยเฉพาะที่อ่าวปัตตานีเนี่ยเป็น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 แหล่งเติมเติมพลังงานเพื่อที่จะอพยพต่อไป ผมผมมาตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันก็เริ่มได้รับผลกระทบมาแล้วนะแต่ตอนนั้นผมมาเนี่ยนกนกยังมี มากอยู่ซึ่งมันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะเป็นตัวชี้วัดเหมือนกับเป็นประหลอดวัดไข้ของของมนุษย์เนี่ยเราก็ติดตามต่อมานะเพราะว่า ปริมาณนกมันมีการเปลี่ยนแปลง เช่นเมื่อก่อนที่นี่เคยเป็นน้ำเค็ม มันก็จะมีพวกหนอนแดงหนอนอะไรซึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่กับน้ำกร่อยนะครับ ซึ่งเป็นอาหารของนกเนี่ยก็มีอยู่มาก แต่พอตอนหลังเราพบว่าปริมาณน้ำจืดมันเพิ่มขึ้น มี retention time ในอ่าวเนี่ยมากขึ้น มันก็เริ่มมีสัตว์น้ำจืดเข้ามาทดแทน พอสัตว์น้ำจืดเข้ามาทดแทนปั๊บก็จะมีนกชนิดใหม่ซึ่งกินปลาน้ำจืดสัตว์น้ำจืดเนี่ยก็เข้ามาแทนที่นกชนิดเก่าที่เดิมนะที่เคยเคยอยู่มาก่อนอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นการทดแทนทางนิเวศ ซึ่งเราก็พบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบางทีเราก็ กล่าวโทษแต่เฉพาะเขื่อนอย่างเดียวไม่ได้นะมันอาจจะมีอย่างอื่นด้วยแต่เพียงแต่ ที่ผมเห็นว่ามันมีช่วงเวลามันไปสัมพันธ์กับ การสร้างเขื่อนอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเขื่อนก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งแต่อาจจะมีสาเหตุอย่างอื่นด้วยก็ได้ซึ่ง มันอาจไป ส่งผลรวมให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา
น้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลางสามารถอำนวยประโยชน์ในด้านการชลประทานแก่พื้นที่เพาะปลูกของจังหวัดยะลาและปัตตานีเป็นพื้นที่ สามแสนแปดหมื่น ไร่ ซึ่งน้ำที่ปล่อยออกมาสามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วยส่งเสริมระบบไฟฟ้าในภาคใต้ให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น นับเป็นคุณประโยชน์มหาศาลที่ได้รับมาจากสายน้ำปัตตานี
ในฐานะที่รับราชการกรมชลประทานมา สามสิบ ปีเศษนะครับ การ สร้างเขื่อนนะครับเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เป็นคุณูปการกับคนรุ่นหลังเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเขื่อนนี่สามารถเก็บกักน้ำในช่วงน้ำหลาก ป้องกันการเกิดอุทกภัยนะครับ แล้วก็ในช่วงน้ำแล้งเราก็ต้องพอถึงปลายฤดูฝนก็เก็บน้ำไว้เต็มอ่าง แล้วก็ส่งน้ำให้กับการอุปโภคบริโภค และก็การเพาะปลูกในช่วงฤดูแล้งนะครับ ผมขอยืนยันเลยว่าการสร้างเขื่อนก็เป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าตราบใดที่ประชากรยังเพิ่มเมืองยังขยาย การสำรองน้ำการเก็บกักน้ำและการพัฒนาแหล่งน้ำเป็นเรื่องสำคัญที่จำเป็นต้องทำนะครับ
อำเภอเมืองยะลา เดิมเป็นท้องที่หนึ่งของอาณาจักรปัตตานีในอดีต ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มอันอุดมสมบูรณ์ ริมฝั่งแม่น้ำปัตตานี ก่อนหน้าที่จะมาเป็นเมืองยะลานั้น ที่นี่เคยถูกเรียกว่ายาลอ เมืองยาลอเป็นชุมชนเก่าแก่ที่เกิดขึ้นบนเส้นทางข้ามคาบสมุทรจากลังกาสุกะไปไซบุรีเมื่อกว่า หนึ่งพัน ปีก่อน เป็นชุมทางของการขนส่งสินค้าทางน้ำและทางบกมาบรรจบกัน จึงเป็นบริเวณที่มีคนจากหลายกลุ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ทั้งมาลายู ชาวสยาม และชาวจีน
น่าจะเพี้ยนมาตามระยะเวลา นะครับตามระยะเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปจากยาลาก็กลายเป็นยาลาเนี่ยนะฮะการทำมาค้าขายสมัยก่อนเนาะมันการเจริญความเจริญเรื่องเรื่องถนนหนทางอะไรก็ยังไม่สะดวกนะฮะแม่น้ำปัตตานีเนี่ยก็จะเป็นสองฝากฝั่งระหว่างท่าสาบตรงนั้นนะเนาะที่เมืองเก่าแล้วก็มาเขตเมืองเนี่ยแต่ก่อนเขาจะมีท่าเรือมีอะไรนะฮะที่เขาจะสัญจรไปมานะจริงๆคนยะลาก็คือได้ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำปัตตานีนี่เยอะ แน่นอนแหละในเขื่อนบางลางนี่ก็กั้นแม่น้ำปัตตานีเนาะก็เขื่อนบางลางก็ผลิตกระแสไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ ผู้คนที่อยู่ริมฝั่งเนี่ยเขาก็จะใช้น้ำส่วนนี้ในการทำการเกษตรด้วย
เมืองยะลาเป็นเมืองที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองที่มีการวางผังเมืองที่ดีและสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย และเป็นที่ตั้งของคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม ของสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือที่เรียกขานกันว่า นิด้า ศูนย์ยะลา เพื่อเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาระดับมหาบัณฑิต ให้แก่ผู้ที่ทำงานประจำและอยู่ในจังหวัดห่างไกล โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา หลักสูตรของคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมที่นิด้านั้น มุ่งเน้นไปที่การพัฒนา การวางนโยบายสังคม การวางแผนยุทธศาสตร์ การบริหาร การบริหารองค์กร ความรับผิดชอบต่อสังคม และการประเมินผลกระทบทางสังคม ซึ่งวิธีการเรียนรู้ที่จะเข้าใจได้ลึกซึ้งที่สุด คือการลงพื้นที่เพื่อทำการวิจัย เพื่อหาต้นเหตุของปัญหา และหาหนทางแก้ไข นักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่จึงเป็นคนที่ทำงานอยู่ในเขตพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่แล้ว
แม่น้ำปัตตานีหรือที่เราเรียกกันว่าลุ่มน้ำปัตตานีนะคะ ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยทีเดียวเขาเรียกว่าจะเป็นแม่น้ำหลักในเรื่องของทางด้านการเกษตรนะการเกษตรคือตั้งแต่ต้นน้ำคืออยู่ที่อำเภอเบตงนะคะต้นน้ำที่อำเภอเบตงเนี่ย เราก็ไปศึกษาดูงานตอนนั้นเนี่ยไปค้างคืนนะไปค้างคืนก็เราก็ล่องเรือลงเรือจากทานโตจากแม่หวาดอำเภอแม่หวาดทานโตเราก็นั่งเรือไปไปถึงป่าบาลาฮาลาเราก็จอดแพพักอยู่บนแพสำหรับป่าต้นน้ำของยะลาเนี่ยป่าบาลาฮาลาเนี่ยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดเลยป่านี้มันแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็ติดจังหวัดนราธิวาสเรียกว่าป่า ฮาลาบาลาแต่ถ้าส่วนหนึ่งในจังหวัดยะลาเราเรียกว่าป่าบาลาฮาลานะผืนป่านี้จะมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนกันทั้งทั้งสองส่วนนี้นะคะ ทีนี้ก็ประชาชนแถวนั้นก็ก็คง ได้ดำเนินการทำการเกษตรผันน้ำจากป่าฮาลาบาลาพรุโตแดงก็กลายเป็นว่าแหล่งอุดมสมบูรณ์ของคนจังหวัดนราธิวาสนะคะก็จะมีนักศึกษาที่ทำงานวิจัยเช่นเดียวกันนะจากการศึกษาตรงนั้นพวกเราเองก็ได้นำมาใช้ในจังหวัดยะลา
ป่าพรุโต๊ะแดงที่ตั้งอยู่ในจังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันมีเนื้อที่กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ สี่ อำเภอในจังหวัดนราธิวาส ได้แก่ อำเภอสุไหงโกลก อำเภอตากใบ อำเภอสุไหงปาดี และอำเภอเมือง ปัจจุบันเป็นป่าพรุขนาดใหญ่ผืนสุดท้าย ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ศูนย์วิจัยและศึกษาธรรมชาติป่าพรุสิรินธร จัดตั้งขึ้นโดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อศึกษา ค้นคว้า วิจัย และอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรป่าพรุ รวมถึงมุ่งเสริมสร้างจิตสำนึกและประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้ทราบ และตระหนักถึงความสำคัญของป่าพรุ ทุกวันนี้ป่าพรุโต๊ะแดงได้รับการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าพรุที่สร้างเป็นสะพานไม้กว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตร เป็นทางเดินเยี่ยมชมธรรมชาติที่สวยงาม อีกทั้งยังมีหอสูงสำหรับชมทิวทัศน์ การศึกษาดูงานตามสถานที่ต่างๆของคณะทำงานโครงการรักแม่น้ำปัตตานีคือประสบการณ์ล้ำค่าที่ในภายหลังได้ถูกต่อยอดไปเป็นโครงการต่างๆไม่เพียงแต่ปรับใช้กับพื้นที่ชายแดนใต้ได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเป็นฐานข้อมูลให้กับชุมชนอื่นๆทั่วประเทศนำไปปรับใช้ได้อีกเช่นกัน
ผมไปสร้างเครือข่ายคลองแสนแสบไปสร้างเครือข่ายแม่น้ำตาปี ไปสร้างเครือข่ายแม่น้ำมูล ไปสร้างเครือข่ายแม่น้ำที่ ที่เชียงรายผมไปชาวบ้านชอบมาก แล้วทีหลังเราก็มาเริ่มเรียนรู้ว่าเด็กนี่แหละเด็กจะเป็นสื่อสำคัญให้กับเรา
ทำเป็นหลักสูตรเลยค่ะ หลักสูตรสอน สี่สิบ ชั่วโมงในหนึ่งภาคการศึกษา สี่สิบ ชั่วโมงนี้ในการสอนเราก็จะสอนสัปดาห์หนึ่งมี สองคาบ แล้วก็ปฏิบัติหนึ่งคาบ ทฤษฎีหนึ่งคาบ เพราะว่าเนื่องจากว่าโรงเรียนนี้จะอยู่ใกล้แม่น้ำ ก็ให้เด็กไปดูแม่น้ำ แม่น้ำบ้านเราวันนี้ขุ่นไหมใสไหม ทำไมสาเหตุถึงขุ่น ทำไมถึงใส แล้วก็มีดินผุพังลงในแม่น้ำไหม ถ้าดินพังลงในแม่น้ำ ครูที่สอนจะช่วยกันทำอย่างไร เราก็สร้างไปถึงกับคุณครูไปถึงผู้บริหารสถานศึกษาด้วยนะคะ สอนทำเป็นหลักสูตร มีหลักสูตรเรียบร้อย ก็ได้นำเสนอหลักสูตรนี้ต่อสพท.นะ สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้นำหลักสูตรไปใช้สอนใน ห่วงหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ปี แต่พอพัฒนาแม่น้ำดีขึ้นก็ใช้สอนในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ที่ส่วนปลายสุดของแม่น้ำปัตตานีคือจุดที่แม่น้ำไหลออกทะเลที่อ่าวปัตตานี ลักษณะทางภูมิประเทศที่เป็นอ่าวกึ่งเปิด มีแหลมโพที่ยื่นออกไป ช่วยกำบังคลื่นลมทำให้เหมาะสำหรับเป็นที่แวะพักจอดเรือมาตั้งแต่สมัยโบราณ อ่าวปัตตานีรับน้ำจืดแร่ธาตุและตะกอนจากแม่น้ำสำคัญสองสายคือแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำยะริง น้ำในบริเวณนั้นมีสภาพกร่อย จึงมีความอุดมสมบูรณ์ทางชีวภาพสูงมาก เป็นอ่าวที่สำคัญในการเป็นแหล่งอนุบาลแหล่งอาหารแหล่งผสมพันธุ์และแหล่งหลบภัยของสัตว์น้ำที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่ง แต่ในช่วงหลายสิบปีมานี้ ระบบนิเวศและทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่ง ในพื้นที่รอบอ่าวปัตตานีได้ถูกทำลายจนเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว และอยู่ในสภาวะวิกฤต
ผมทำอาชีพประมงมา สามสิบ กว่าปีแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยทรัพยากรมันจะหาง่าย อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าคนน้อย แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้คือ คนเพิ่มขึ้น ธรรมดาก็ทรัพยากรก็จะแบ่งแบ่งกันไป มันก็จะลดลง แต่ถามว่ากระทบไหมมันก็กระทบมานะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้รายได้จะดี เลี้ยงครอบครัวได้ แต่ตอนนี้ <laughs> รู้สึกว่ามัน มันก็เกี่ยวกับภาวะอากาศสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคโลกร้อนหรืออะไรก็คือมันก็มีส่วนเรื่องธรรมชาติมันไม่เหมือนเดิม ก็ตอนนี้ก็ต้องต้องต้องหาอาชีพเสริมอ่ะ ครับต้องหาอาชีพเสริมพอดีตอนนี้หมู่บ้านผมก็มันมีเปิดที่ท่องเที่ยวใหม่ ก็ได้โอกาสก็ได้ชาวประมงบางส่วนก็ ไปหาอาชีพเสริมในการขายของกับนักท่องเที่ยวมั่ง ก็มันก็ยังพออยู่ได้อยู่
จริงๆแล้วโดยโดยภูมิปัญญาชาวบ้านเองเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะผูกพันกับน้ำนะผูกพันกับลำน้ำผูกพันกับสายน้ำนะฮะ แต่บางเรื่องเนี่ยเขาอาจจะ คิดไม่ถึงได้ไปพูดคุยก็ได้เห็นว่าไอ้ตัวที่เรือที่เยอะแยะที่เขาไปประมงเนี่ยในเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรของเรือเนี่ย ที่เขาได้ถ่ายลงไปในในลำน้ำเนี่ยนะฮะเราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ต้องไปถ่ายไปลงน้ำอย่างนี้เนี่ยเราจะทำยังไงแล้วก็ไปพูดคุยกับเขาเช่นนั้นนะฮะการให้ความรู้แก่คนเนี่ยถ้าเขาซึมซับได้เนาะถ้าเขาซึมซับได้เนี่ยแล้วเขาเกิดความตระหนักมันมันก็จะจะดีนะแต่นี่มันต้องทำต่อเนื่องสมมติว่าถ้าเผื่อ เราได้ตอกย้ำอยู่บ่อยๆนะมันก็จะยิ่งดีนะฮะยิ่งดีประชาชนก็ยิ่งตระหนัก นะครับแล้วก็รักแม่น้ำมากยิ่งขึ้น นะฮะคิดจะทำอะไรกับแม่น้ำก็คงคิดหน้าคิดหลังละเนาะ
แม้โครงการรักแม่น้ำปัตตานีที่ก่อตั้งและดำเนินการโดยคณะนักศึกษาปริญญาโท ของคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมสถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์จะจบลงไปแล้ว แต่คุณค่าของโครงการนี้เปรียบได้กับเปลวไฟบนก้านไม้ขีด ที่พร้อมจะส่งต่อแสงสว่างแห่งความหวัง ด้านการอนุรักษ์แม่น้ำให้คนรุ่นต่อไป ในปัจจุบัน มีการตื่นตัวเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและดูแลระบบนิเวศของแม่น้ำปัตตานีกันมากขึ้น มีองค์กรหลายแห่งที่กำลังช่วยกันรณรงค์เพื่อฟื้นฟูและปกป้องสายน้ำซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แม้จะไม่รู้ว่าหนทางสู่ความสำเร็จนั้น จะยาวไกลแค่ไหน แต่แสงแห่งความหวังก็ได้ถูกจุดขึ้นมาแล้ว